สวัสดีพี่น้อง จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ live stream ของโตเกียวมิวสิค อี พี ที่ สี่สิบสาม นะคะ พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งแน่นะคะ พี่ใบดูจบเรียบร้อยแล้วนะคะป๊าดพี่น้องเอ้ยเล่นดีมากนะ เล่นดีมากเดี๋ยว อี พี สี่สิบสี่ก็สิซื้ออีกคือเก่าแหละพี่น้องเออ แต่บ่ต้องเสียดายดอกเงินน่ะพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าซื้อความสุขของเรา ได้ยินเสียงหัวเราะนะคะละครเล่นดีลีเด้ นะอ่านักแสดงของโตเกียวนะ ทุกคนเนี่ยได้พอได้เล่นละครบ่อยๆ ทุกคนแต่ละคนเก่งนะ แล้วก็พอได้ practice หลายๆอย่างนะ เก่งทุกคนนะ แม้แต่ยูรินะ ดูแต่ยูรินะ มาใหม่ๆเป็นคนบ่ปากบ่เว้านะคะ ทุกวันนี้ยูริมีมุกนะ เว้าหยังเป็นแล้วนะคะเก่งแล้วด้วยนะคะเก่งมากเลยยูรินะ มุกเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวนี้นะบ่ธรรมดานะคะ บ่คือแต่กี้เด้อบ่คือแต่กี้ ขี้อาย เออเอิ้นกินข้าวก็บ่กินนะคะเออขี้อายไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะ ตอนนี้นางเก่งแล้วนะ ไม่ใช่เฉพาะยูรินะ เก่งทุกคนนะคะเออแอนนี่นี่ แต่แอนนี่นี่นางเก่งจริงนะ นาง acting เก่งนางนาง <coughs> นางเก่ง อนาคตนางจะเก่งกว่านี้สำหรับแอนนี่โตเกียวมิวสิกนะอืม พี่ใบ support แอนนี่โจอยู่นะ ตอนนี้นะฮะทุกคน เออ และก็ดูท่าทางนางเก่งจริงแล้วนางสวย นางสวย ถ้ามีแมวมองนะ เออ จะไปถ่ายแบบคู่นะ กับหมูโจนี่ไว้เข้ากันเข้ากันนะคะทุกคนเนาะดีใจกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหมื่นแตกนะคะอืม หมื่นแตกนะคะ ขายบัตรได้เป็นล้านก็สุดยอดนะคะ สมมติว่าอนาคตเนาะอนาคตขายขายบัตรได้เป็นล้านและก็ใช้สถานที่ของโตเกียวเองนะคะ โรงละครของโตเกียวถ้าเสร็จนะ เออปีนี้แหละพี่น้องเขาบอกว่าจะเสร็จภายในประมาณเดือนมิถุนายนนี่แหละพี่น้องเออก็ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงเนาะสำหรับ บริษัทของโตเกียวมิวสิกเนี่ยพี่น้องเพิ่นบอกว่า จะจะเสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี่แหละเออ แต่คิดว่าคงคงไม่เรียบร้อยดีนะ ถ้ากรกฎาไม่แน่นะ เพื่อนๆเนาะมิถุนามันก็ใกล้ไม่ไม่นานเนาะ กรกฎาน่าจะโอเคเนาะน่าจะจะได้ทำการแสดงอยู่ที่บริษัทของตัวเองจะได้ งดค่าใช้จ่ายลดค่าใช้จ่ายลงนะคะ ถ้าเราลดค่าใช้จ่ายในเรื่องสถานที่ลง เรามีเวลาซ้อมเยอะอะไรเงี้ยมันก็ ขายบัตรถึงมันจะไม่หมื่นแตกนะได้เจ็ดแปดพันนี้ก็กำไรละผู้ใหญ่บ้านนะ กำไรหลายแหละ แต่นี่ถึง ถึงไม่ใช่สถานที่ของตัวเองถ้าขายร้านแตกร้านแตกนางก็ได้กำไรอยู่เดี๋ยวอีกจักน้อยก็จะถอยรถตู้มาแล้วพี่น้องเพิ่นได้เงินจากยุโรปนะฮะ ก็อาจไม่พอนะแต่ก็ ควักตืมนะฮะควักควักเพิ่มนะฮะ เออเดี๋ยวประมาณมิถุนาแกก็ไปยุโรปอีกละพี่น้องเออ ได้เยอะนะไปยุโรปทีติดเป็นล้านนะคะ <laughs> ไปทีได้เงินเป็นล้านนะคะแต่งวดงวดหน้านี่อาจจะไม่ได้เป็นล้านเนาะเพื่อนๆเพราะว่ารู้สึกว่าจะจะไปกี่ที่นะ เออถ้าไปหลายที่ได้เยอะนะเป็นล้านนะเออ สามที่นี่สุดยอดละเออแต่ไปอังกฤษนี่ไปอังกฤษไป ไปอะไรไปอังกฤษไปโมร็อกโกด้วยใช่ไหมเออ คงได้เยอะเลยพี่น้องเราให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านให้ปังๆนะ เออและก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า อะไรกันไหนบอกขายบัตรเป็นหมื่นคนดูในกลุ่มแค่สี่สี่พันเองอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะขายได้เป็นหมื่นแต่คนไม่ยังไม่ได้เข้าไปดูอย่างพี่ไปนี่ก็ดูตอนเช้านะเข้าไปดูย้อนหลังนะ คน คนที่เข้าไปดูสดเนี่ย มันมันมันน้อยนะเนื่องจากว่ามันดึก นะคะแล้วคนต่างประเทศ มันมันไม่สามารถดูได้นะซึ่งเว เวลามันต่างกันเนาะอย่างพี่ใบนี่ก็เข้าไปดูย้อนหลังตอนเช้านะทุกคนเพราะว่า มันดึกนะคะ <laughs> มันดึกพี่น้องแต่ก็ปังมากผู้ใหญ่บ้านนะไม่มีอะไรทำลาย ความปังของผู้ใหญ่บ้าน ได้นะคะยิ่งดราม่ายิ่งดังยิ่งปังนะคะเพราะ เพิ่นเป็นคนดีนะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนดีนะคะ